ก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับทุกท่าน ปีนี้เราก็ได้ฉลองสงกรานต์นะครับ ก็เป็นมรดกโลกของประเทศไทยแล้วนะครับ คนก็ได้เล่นสงกรานต์กันเต็มที่แล้วครับ เพราะว่าประเทศไทยนี่ก็ทุกภาคส่วนครับช่วยกันครับ ร่วมมือกันครับ เล่นสงกรานต์กันครับ ก็ตั้งแต่เราเกิดมาเราก็ได้เห็นประเทศไทยเล่นสงกรานต์มาตั้งแต่นานแล้วนะครับ ข้างบ้านก็เตรียมยื่นครับ แล้วก็ใช้ชื่อเดียวกันเป็นชื่อสงกรานต์เหมือนประเทศไทยด้วยครับ ก็อาศัยความดังของประเทศไทยเนี่ยครับ โดยอ้างว่าสงกรานต์นี้เป็นของชาวพุทธนะครับ บ้านเราก็จะมีการสรงน้ำพระนะครับ แล้วก็ไหว้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีการสาดน้ำปะแป้งกันนะครับ ปีนี้ผมก็ได้มาเล่นที่บ้านหนองตะไคร่อำเภอหนองบุญมากนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็กลับมาเล่นที่บ้านเกิดครับ นี่ก็ขนาดเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ เราก็รวมตัวกันมาเล่นกันที่หน้าตลาดครับ ครับ ก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็ในขนาดเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ช่วงค่ำๆนี่ดึกๆนี่คนเยอะมากเลยครับ ไม่เหมือนบางประเทศครับ โปรโมทอย่างดีครับว่าคนเล่นเยอะ แต่พอน้องไปถึงกลับไม่มีคนเล่นเลยครับ ก็ถ้าพูดความจริงนี่ก็รับไม่ได้ครับข้างบ้านนะครับ แบบสงกรานต์ประเพณีส่วนใหญ่แล้วก็เราก็มาจากอินเดียหมดนะครับ เราก็ไม่เคยบอกว่าเราเป็นต้นแบบนะครับ แต่เราบอกว่าเราเล่นกันมานานนะครับ ที่บ้านเรานี่ก็ส่วนใหญ่ก็เล่นกันแทบทุกที่เลยครับ เพราะว่าเราร่วมมือกันทุกฝ่ายครับ พอเห็นเราได้ยื่นเป็นมรดกโลกนี่ก็ยื่นตามครับ ใช้ชื่อเหมือนเดิมกับเราครับ ข้างบ้านนะครับ ก็ไม่ตั้งชื่ออะไรเหมือนเหมือนเดิมครับ อะไรจนกำลังขโมยอะไรนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆว่าเป็นโจรก็ก็กำลังขโมยของเราไปอะครับ คุณขแมโบกโตนี่ก็เพิ่งมาหลังจากดูองค์บากนะครับ ชุดไทยนี่ก็เริ่มดังก็หลังจากหนังบุพเพสันนิวาสนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ไม่มีเลยครับ ฝรั่งนี่เขารู้จักนะครับ ชุดไทยมวยไทยครับ เพราะว่าเขามาเที่ยวบ้านเรานานนะครับ เขาก็รู้จักกันมานานนะครับ ถ้าไปข้างบ้านนี่ฝรั่งก็งงนะครับว่าทำไมมีแต่ชุดไทยเต็มไปหมดเลยครับ ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นของคนไทยทำนะครับ ที่จริงไม่ใช่ครับ เป็นของข้างบ้านครับ อยากดังเหมือนเราครับ เห็นสวยครับ ก็เคลมเอาเลยครับ ง่ายดีครับ เอาไปใช้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มาอ้างว่าตนเองเป็นต้นแบบนี้ก็ น่าละอายมากครับ คนอื่นเขารู้หมดครับ ทั่วโลกเขารู้ครับ ยกเว้น เขมรครับ ก็เอาไว้หลอกเขมรด้วยกันเองทั้งนั้นแหละครับ คุณต้องทำของตัวเองให้คนอื่นเขายอมรับนะครับ ก็ที่สำคัญก็ ต้องไม่ขโมยของนักท่องเที่ยวด้วยครับ แล้วก็ไม่โกงนักท่องเที่ยวด้วยครับ ปีนี้ที่บ้านเราก็มีโฟมนะครับ ก็ขอบคุณน้องแซคด้วยครับ ที่นำ โฟมมาให้ทุกคนได้เล่นกันครับ ก็สนุกสนานกันเลยครับ ใครผ่านมานี่ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ทุกคนเลยครับ ก็ยินดีต้อนรับครับ ก็นี่ครับตอนกลางคืนครับ แสบตากับแสงไฟเลยครับ ก็จัดได้ยิ่งใหญ่ เหมือนกันครับ ปีนี้ครับหนองตะไคร่ครับ เราก็ช่วยกันครับ รวมตัวกันมาเล่นสงกรานต์นะครับ ก็ฉลองเป็นมรดกโลกของประเทศไทยแล้วนะครับ ในกรุงเทพเรานี่ก็มีการทำการแสดงโดรนนะครับ ก็มีจำนวนโดรนก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าโดรนนะครับ ก็ยิ่งใหญ่สวยงามครับ ส่วนข้างบ้านก็คุยนักคุยหนาครับ ก็มีการแสดงโดรนครับ ก็มีประมาณ ห้าร้อย ตัวครับ แล้วที่สำคัญก็เป็นโดรนของคนไทยนะครับ ภาพบางภาพนี่ก็ฉากหลังเป็นของที่อื่นนะครับ พอตรวจสอบดูก็เป็นของลอสแองเจลิสนะครับ ก็ได้นำภาพของที่อื่นมาแปะใส่นะครับ ชาวต่างชาตินี่ก็ มีเยอะครับ ชอบมาเล่น สงกรานต์ที่ประเทศไทยครับ ก็เป็นมหกรรมการสาดน้ำที่ยิ่งใหญ่ครับ นี่ครับ เณรก็ มาเล่นด้วยครับ เณรน้อยครับ ก็อยากเล่นสงกรานต์เหมือนกันครับ นี่ก็เจ้าหน้าที่ก็ดูแลความปลอดภัยครับ ก็ โดนปะแป้งครับ ก็เป็นภาพน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับก็เป็นช่วงค่ำของบ้านหนองตะไคร่นะครับ เราก็ได้เล่นกันสนุกสนานนะครับ ก็มีทั้งปาร์ตี้โฟมนะครับ แล้วก็ มีเพลงให้หลายๆคนได้เต้นครับ มีน้ำให้เล่นสงกรานต์กันนะครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ก็เห็นน้องๆหลายคนบางคนนี่ก็ยังแต่งตัวไม่มิดชิดนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ก็พยายามแต่งตัวให้มิดชิดสักหน่อยนะครับ
Burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick
ก็เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ ท่านรู้สึกยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปด้วยนะครับ ก็นี่ขนาดหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ในเมืองนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ เราเจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ